ครับนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นะฮะการเองกลับมายืนนะครับ กลับมาบอกนะครับกับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในการเช่าซื้อรถนะฮะใครได้ยินเสียงผมแล้วนะครับ ถ้าชัดเจนนะครับ กรุณากด 1ให้หน่อยนะครับ กด 1ให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะจ้านะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้พี่ได้ยินผมไหมนะฮะชัดเลยแล้วกันเนาะนะครับ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะครับ วันนี้คือ no filter นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้นะครับใครที่อยากได้รถยนต์นะครับทำมาหากินแล้วหรือประกอบอาชีพนะครับ วันนี้นะครับเพียงแค่ท่านเปิดใจแล้วฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะได้รถคุณภาพดีแล้วนะครับ ได้เ ได้ยินไหม อันนี้ชัดกว่าป่ะพี่ถ้าชัดกว่าลองกดอะไรมาบอกผมก็ได้อะ สงสัยไม่มีปัญหาอันนี้ได้ยินไหมฮะได้ยินชัดไหม ชัดกดหนึ่งก็ได้พี่นะครับชัดกดหนึ่งให้หน่อย ฮัลโหล สัญญาณไม่ดีด้วยหรือเปล่า ถ้าได้ยินผมแล้วฮะกรุณากด1ให้ผมหน่อยพี่นะครับกด1โอเคได้ครับขอบคุณครับพี่นุ้ย นะฮะ24คนดูครับ นะครับวันนี้นะฮะการเองนะครับรีวิวนะครับเต็นท์กลางนานะครับอยู่ลำลูกกาคลอง14มีเต็นท์เดียวในประเทศไทยครับที่รับประกันซ่อม12 ปี เฮ้ยซ่อมจริง นะครับรับประกันซ่อมฟรี12 ปี 120,000 กิโลฮะ นะครับวันนี้ฟรีจัดฟรีโอนและฟรีส่งทั่วประเทศนะครับมีรถสไลด์ด้วยแล้วก็มีเทรลเลอร์นะครับมีเทรลเลอร์ไปส่งให้แล้วด้วยนะครับฉะนั้นแล้วทุกจังหวัด เราบริการส่งฟรีให้ นะฮะสวัสดีพี่แจ็คนะฮะพี่แซคนะครับพี่โอนะฮะพี่สุเทพกด1นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ใครที่อยากได้รถและอยากได้เงินทุน 30,000 นะฮะ คุณฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับพิเศษสุดเลยนะครับทุกๆเบอร์นะครับที่ฝากเข้ามาช่วงนี้นะฮะผมจะเป็นคนดูแลให้เอง นะครับผมคือใครนะครับผมคือการเอง พี่โอบอกสวัสดีครับเซลการโอ้ขอบคุณมากๆเลยรักกันเหนียวแน่นนะฮะ29คนดูครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะฮะใครไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้า Facebook ตัวเอง แล้วตั้งเป็นสาธารณะไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ทุกๆคนได้รู้โปรโมชั่น นะครับวันนี้นะครับ เดือนมิถุนาแล้วนะครับใครสนใจออกรถช่วงนี้เรามีโปรแกรม เยอะมากๆอ่ะใครจะเอาเงินสด 30,000 ก็ได้หรือใครจะเอาโปรโมชั่นช่วยผ่อน 5,000 ครึ่งปีหลังก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติ มีรถเก๋งคันหนึ่งผ่อนผมยกตัวอย่างแล้วกันขออนุญาตแผ่นกล้องนะจ๊ะ ผมว่าไอ้คันนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้คันนี้คือสวิฟปี 2018 ผ่อนอยู่ประมาณตีไปได้กลมๆนะอยู่ที่ 8,000 เรามีโปรแกรมช่วยผ่อนเดือนละ 5,000 ฮะ 6 เดือน เท่ากับ 6 เดือนแรกท่านผ่อนสวิฟปี 2018 โฉมเดียวกับป้ายแดงเดือนละ 3,000 บาท ว้าวป่ะ นะฮะถ้าไม่ว้าวเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมจะแพลนกล้องไปข้างหน้าให้ดูนะครับว่าโปรแกรมนี้ดียังไง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเลยตรงนี้เลยนะครับ D-Max นะครับ All New หน้า Stealth ปี 2019 ตัวนั้นนะนะครับสมมุติคันนั้นผ่อนอยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 บาทท่านเอาโปร 5,000 6 เดือนแรกท่านผ่อนเดือนละ 5,000 บาทครับ นะฮะ ฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากได้รถก็ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับ สะดวกให้เบอร์นะครับถ้าไม่สะดวกให้เบอร์ก็พิมพ์ ID Line ไว้ก็ได้ครับนะครับหรือนะครับเดี๋ยวทางน้องแอดมินจะแท็กเข้าไปใน inbox นะครับหรือฝากไว้ใน inbox ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้นะครับทุกอาชีพทุกจังหวัดลูกจ้างกรีดยางนะครับล่าสุดผมเพิ่งเซ็นไปที่สุราษฎร์ กรีดยางจ้าง นะครับก็ซื้อได้นะฮะฉะนั้นแล้วทุกอาชีพออกรถได้หมด แน่นอน นะครับหมดทุกอาชีพแน่ๆนะครับวันนี้นะครับใครที่ อยากมีรถนะครับไม่ต้องจองนะครับไม่ต้องจองก่อนนะผมย้ำนะครับที่นี่ไม่ต้องจองก่อนนะครับคุณเปิดใจคุณฝากเบอร์เข้ามานะครับและเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ ใครที่อยากคุยกับผมนะครับหลังจบคลิปแล้วดูคลิปผมเสร็จแล้วนะฮะอยากซื้อ อยาก how to กับผมก็ พิมพ์ใน inbox มาขอคุยกับเซลล์การเอง นะครับผมชื่อการเองนะครับมีคนเดียวในเต็นท์หน้าเมือกๆแบบนี้แหละติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมคะ ได้ฮะ นะครับ35คนดูครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้แต่มีเงื่อนไขเสมอนะครับถ้าสะดวกจะคุยเงื่อนไขกับผมนะฮะ ฝากเบอร์มาได้เลยครับไม่สะดวกฝากเบอร์ส่ง ID Line ไว้ได้เลยนะจ๊ะติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ครับแต่มีเงื่อนไข พูดตรงๆเลยนะครับไม่สามารถบอกข้อมูลบาง ข้อมูลออกหน้าไลฟ์สดได้นะครับแต่ซื้อได้นะครับเรามีไฟแนนซ์จากต่างประเทศ ไม่เช็คบูโร เอาจริงๆนะครับเรามีไฟแนนซ์จากต่างประเทศไม่เช็คบูโรฉะนั้นแล้วคนที่ติดแบ็คลิสต์ โอกาสซื้อได้มี นะฮะคุณการพี่ส้มเอาไป turn ได้ไหมได้ฮะรับ turn ทุกรุ่นทุกซีรีส์นะครับเริ่มตั้งแต่หลักหมื่น หลักหลายหมื่นหลักแสนต้น 200,000 300,000 ได้หมดนะฮะฉะนั้นแล้วใครที่มีรถอยากจะ turn สามารถนำรถเข้ามา turn ที่นี่ได้เลยตีราคาฟรีฮะ นะครับฟรีราคาฟรีเลยนะครับช่วงนี้พิเศษสุดเลยนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ วันนี้ฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาท ผมย้ำตรงนี้นะฮะฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทฟรีส่งทั่วประเทศและแม่งพิเศษสุดเลยรับประกันซ่อม12 ปีไม่มีที่ไหนทำ ที่นี่ทำฮะ มีที่ไหนคุณซื้อรถปี08 วีออส Gen 2 ซ่อมฟรี12 ปีเครื่องเกียร์ ว้าวอ่ะนะฮะอ่ะคุณอธิการเดี๋ยวจบไลฟ์รอโทรศัพท์ผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับเลยใครอยากคุยกับผมช่วงนี้พิเศษพีคมากๆคุณเอาเบอร์มานะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับ เบอร์ผมลงท้ายด้วย7084จำไว้เสมอนะฮะถ้าผมโทรไปแล้วเบอร์ลงท้ายผมด้วย7084ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องรับ เบอร์ผม add ไลน์ได้ด้วย นะฮะอ่ะ พี่นุ้ยเดี๋ยวโทรกลับนะฮะ พี่อธิการเดี๋ยวผมโทรกลับคุณการที่มาบอกว่าเพิ่งไปออกมาเดือนที่แล้วค่ะใช่ ดีไหมพี่นะฮะ นะฮะออกเดือนที่แล้วออกกับใครอะ <laughs> โอเคนะครับติดแบ็คลิสต์แล้วต้องใช้คนค้ำไหมมันต้องใช้อยู่แล้วฮะ พี่แซค นะครับติดแบ็คลิสต์มันต้องใช้คนค้ำอยู่แล้วแต่ถ้าคนซื้อติดแบ็คลิสต์ได้คนค้ำก็ต้องติดแบ็คลิสต์ได้ นะฮะคนค้ำไม่ต้องเป็นเจ้าบ้านนะที่นี้ออกโคตรง่ายเลยจริงๆนะครับถ้าติดแบ็คลิสต์ผมบอกตรงนี้เลยนะพูดตรงนี้เลยนะครับ35คนดูให้รู้เลย ติดแบ็คลิสต์ต้องมีเงิน นะครับผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไม่ ให้มัน real ไปเลยติดแบ็คลิสต์ต้องมีตังค์ นะฮะติดแบ็คลิสต์ต้องมีเงินออกได้แน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ลิสซิ่งจากประเทศ อยากจะพูดแบบคือเมืองนอกอ่ะมันไม่เช็คแบ็คลิสต์อ่ะเอาง่ายๆอ่ะแต่ต้องมีตังค์นะครับเขาเรียกว่าค่าจัดสัญญานะครับถ้ามีเงินติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ซื้อเป็นชื่อท่านได้เลย จะเอาไปเธอไปสวิต เอาเมื่อเดือนที่แล้วอะพี่ ก็ได้อ่ะพี่มีเบอร์ผมไหมอ่ะ พี่เคยคุยกับผมไหมเหมือนจะเคยคุยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าสะดวกถ้ายังดูอยู่นะครับใครที่อยู่แล้วอยากได้เบอร์ผมส่วนตัวเดี๋ยวผมพูดหน้าไลฟ์พูดกลางไลฟ์ตอนจะจบไลฟ์แล้วกันนะครับแล้วจดเตรียมปากกานะครับเตรียมกระดาษไว้เลยเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ส่วนตัวในไลฟ์เลยนะครับใครอยากคุยกับผมใครมีเรื่องปัญหาแท็กซิ่งไปเซ็นที่อื่นไม่ได้ยอดจัดไม่ถึง ไปดูรถแล้วไม่ชอบนะครับไปออกที่อื่นแล้วนู่นนี่นั่นนะครับคุณมองผมเป็น เพื่อนพี่น้อง ร่วมสายเลือดนะครับโทรมาปรึกษาผมได้ผมให้คำปรึกษาฟรี ผมเป็นที่ปรึกษาการขาย นะครับผมไม่ใช่เซลล์นะครับฉะนั้นแตกต่างกันนะครับที่ปรึกษาการขายจะให้คำ หรือข้อแนะนำชัดเจนที่สุดนะครับถ้าไม่ชอบสไตล์การพูดการคุยกับผมไม่ต้องคุยกับผมนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวทะเลาะกันเปล่าๆนะครับถ้ากล้าเปิดหน้าพูดหน้าไลฟ์สดว่าเฮ้ยมันฟรีจริงๆนะ ผมยินดี นะครับแต่ถ้าไม่ชอบแบบผมพูดตรงปากหมาตึ๊ดตัดตัดไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องฝากเบอร์มาเดี๋ยวทะเลาะกันเปล่าๆนะครับฉะนั้นแล้วออกได้จริงๆทุกอาชีพลูกค้าผมรับจ้างกรีดยาง ซื้อได้เซ็นไฟแนนซ์ได้ด้วยนะจ๊ะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากมีรถและอยากได้เงินทำทุน 30,000 คุณฝากเบอร์มาได้เลย ออกรถให้เราต้องไปออกที่ร้านหรือให้ ไปขอบเขตมีไหมมีฮะมีรายละเอียดอยู่แล้วฮะนะครับเดี๋ยวพี่เซ็กรอปากกาจดเบอร์ผมได้เลยเดี๋ยวโทรหาผมได้เลยนะครับพอดีเป็นรถคันแรกครับไม่เคยออกอยากสอบถามว่าได้ยินดีนะครับผมออกได้อยู่แล้วนะครับ คุณ อนุมานอนุมัติผมอ่านผิดผมขอโทษนะมีรถแบบเอาไปวิ่งส่งสินค้าได้ไหมมีครับผมมีรถตอนเดียวตีตู้ทึบแล้วด้วยนะครับเป็นวีโก้แชมป์ปี14ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท นะครับมีตู้2 เมตร 10นะครับใครที่อยากได้รถดีเซล ไปวิ่ง ส่งสินค้าพัสดุมีตู้2 เมตร 10มีแล้วติดตู้ให้แล้วลงสำนองได้แล้วก็มีนะครับมีเลยหรือช่วงนี้น้ำมันแพงโคตรๆผมมีกระบะ ติดแก๊สตอนเดียวผ่อน 3,000 กว่าบาท คุณฟังไม่ผิดนะผมมีรถกระบะติดแก๊สตอนเดียวติด LPG ด้วยเป็นไททันตอนเดียวผ่อน 3,800 ประมาณ 3,000 กว่าบาท ปี 12ถ้าอยากได้รถไปใช้งาน จริงๆแล้วเติมแก๊สเหลือเงิน คุณผ่อนเดือนละ 3,000 เอาตีว่าเดือนละ 4,000 แล้วกันคุณผ่อนเดือนละ 4,000 แล้วก็ เติมแก๊สเดือนละ 2,500 เท่ากับเบ็ดเสร็จคุณผ่อนเดือนรถเดือนละ 6,500 นะฮะ คุณสุวิทย์นะฮะบอกว่าเงินเดือน 15,000 16,000 ไม่มีเครดิตกระบะฟรีดาวได้ไหมมีสิทธิ์ไหมมี นะฮะมีนะครับพนักงานบริษัทสำหรับเต็นท์กลางนา พูดไม่ได้ว่ะจริงๆว่ะมันออกง่ายมากครับ สลิปใบเดียวฮะ ถ้าไม่มีสลิปขอหนังสือรับรองใบเดียวได้เลย จริงๆไม่ต้องใช้ statement นะครับพกบัตร บัตรประชาชนใบหนึ่งกับสลิปมาได้เลยฮะ วันเดียวอนุมัติ จบนะฮะ นะครับผมกล้าพูดหน้าไลฟ์สดเปิดหน้าทุกท่านดูเลยนะครับไม่ fake พี่นะครับไม่ชอบสไตล์ผมไม่ชอบการขายแบบผมไม่ต้องดูเสียเวลานะครับไม่ต้องมาทะเลาะกันด้วยนะครับฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้รถคุณฝากเบอร์มาเบอร์ช่วงนี้ผมจะเป็นคนติดต่อแต่ถ้าไม่สะดวกให้เบอร์หน้าไลฟ์คุณจดเบอร์ผมหน้าไลฟ์สดไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เวลาอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับฉะนั้นแล้วอยากดูรถรุ่นไหนนะครับ เอาเบอร์ผมไป ผมอายุ20นะซื้อได้ฮะ สนใจ4ประตูต้องดูสลิปเดี๋ยวคุยกันนะครับเดี๋ยวรอจดเบอร์ผมไว้นะครับฉะนั้นแล้วผมบอกตัวนี้เลยครับว่า ใครที่อยากได้รถคุณด้านดูนะครับผมมีรถให้ลูกค้าเลือก400คันฮะ นั่นนะฮะหมดนั่นแหละหมดโดมอ่ะสีเขียวแต่งมีนะครับมีหมดครับ X Series มี นะครับท่านดูฮะแจ๊ส GD GK มี นะครับนิสสันอัมเบล่ามีนะครับมีหมดไททันปี20มีเยอะมากๆรถในโดมนั้นมีโอ้โหคนดูสิฮะหนูสุดนาไม่เท่าไหร่ดูด้านหลังฮะ นี่โซนรถเก๋งนะมาสด้า3สวิฟปี17 ฮอนด้าแจ๊สปี2020 City มาสด้านะครับมีหมดนะครับทะลุไปถึงหลังนาเลยฮะดูฮะ หนูโซนนู้นนะครับ CRV มีทุกรุ่นทุกแบบ นะฮะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้รถผมบอกเลยครับโคตรง่าย ง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันด้วยอะนะครับช่วงนี้ซื้อรถแถมประกัน ว้าว มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้ลูกค้าดูทำไมเราถึงกล้าที่จะส่งรถต่างจังหวัดให้ดูท่านดูครับนั่นเทรลเลอร์กับสไลด์ นะครับเทรลเลอร์ทุกได้5คัน นะครับกับสไลด์1คัน เนาะฉะนั้นแล้วเรา ส่งรถให้ถึงที่บ้านท่านแน่นอนไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ซื้อหลักรถมาเป็นล้านนะครับเพื่อมาส่งรถให้ลูกค้าเห็นไหมนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมบอกเลยว่าออกรถที่นี่นะครับนอกจากฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งฟรีดาว0 บาท แถมเงินกลับบ้าน 30,000 นะครับถ้าใครไม่สะดวกจอง 5,000 รับ 30,000 ก็จองเพียงแค่ 1,000 ก็ได้ 20,000 แล้ว นะฮะฉะนั้นแล้ว ง่ายอ่ะง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านผมคืนทุกกรณี นะครับคืนอยู่แล้วครับ ไม่รู้จะเอาเงินจองไว้ทำไมนะครับไม่รู้จะเอาเงินจองลูกค้าไว้เพื่ออะไรนะครับที่นี่อยากให้ลูกค้าได้รถ นะครับทุกคันเลย นะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าที่นี่อยากให้ลูกค้าได้รถทุกคนนะครับฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้รถและอยากเปิดใจ ไม่เคยคุยกับผมก็ฝากเบอร์เข้ามานะครับอ่ะ ดูเวลาแป๊บหนึ่ง อีก4นาทีสุดท้ายนะครับใครที่เตรียมกระดาษปากกาจดเบอร์ผมไว้เตรียมเลยนะครับ4นาทีสุดท้ายเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ส่วนตัวผมหลัง นะครับที่จะไลฟ์สดนะครับจบไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ส่วนตัวให้ใครสะดวกจดเบอร์ผมคุยกับผมจดเบอร์เลยนะครับคนที่ฝากเบอร์ มาตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับรอได้เลยนะครับเบอร์ผมลงท้ายด้วย7084นะครับอ่ะ ฉะนั้นแล้วผมบอกในตรงนี้นะครับก่อนที่ผมจะลาสิกขาจากทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผมจะบอกว่าที่นี่คือออกรถ0 บาทจริงๆนะครับไม่มีเครดิตจัดฟรีดาวได้ไหมได้ อาชีพที่ออกรถโคตรง่ายเลยค้าขายรับเหมาก่อสร้างฉะนั้นแล้วนะครับรับเหมาก่อสร้างค้าขายเอกสารไม่ยุ่งยาก ผมบอกเลยว่าเอกสารใช้แค่ อย่างเดียว นะฮะอาชีพรับเหมาก่อสร้างค้าขายใช้ อย่างเดียวเลยนะครับใบเดียวจบเลย นะครับใบเดียวจบเลยนะครับเหมือนสยามชัยผมพูดได้แค่นี้นะฮะ ค้าขายรับเหมาก่อสร้างอิสระลูกจ้างกรีดยางอะไรก็แล้วแต่ผมใช้เหมือนสยามชัยเลย อย่างเดียวเลยพูดได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเพจบินนะฮะฉะนั้นแล้วนะฮะใครอยากได้รถอ่ะ พี่เซ็กเดี๋ยวผมโทรกลับ นะครับสุดท้ายก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับ ที่นี่ออกรถ0 บาทนะครับ เต็นท์กลางนาตั้มพีพีคาตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง14จังหวัดปทุมธานีมีสาขาเดียว นะฮะมีสาขาเดียวมีผมคนเดียว นะครับอ่ะ ออกรถ0 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะครับฟรีทุกอย่างฟรี ค่าส่งทั่วประเทศนะครับจัด0 บาทนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตผมย้ำตรงนี้นะขึ้นอยู่กับเครดิตจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตกับธนาคาร นะครับผมไม่ได้เป็นคนปล่อยสินเชื่อพี่ นะครับแต่ผมจะหาวิถีทางทำให้พี่ได้รถและได้ข้อเสนอหรือดีลดีที่สุดให้ละกัน นะฮะอ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับมีปากกาจดเบอร์ผมบอกรอบเดียวเท่านั้น นะครับรอบเดียวเท่านั้นเลยนะครับจดทันคือทันจดไม่ทันก็ รีรันเอาไปฟังซ้ำนะครับเบอร์ผมส่วนตัว add ไลน์ได้ เลขที่ออกครับ 0804257084 ครับ รอบเดียวเลยนะครับไม่ทวนซ้ำนะครับใครจดทันก็ หลังจบไลฟ์อยากคุยกับผมก็โทรมาได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนนะฮะก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยครับขอบคุณตั้งแต่1คนดูจนถึง55คนดูด้วยแล้วกันนะครับวันนี้การเองนะครับกับเต็นท์กลางนาต้องกราบ ลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับขอคนที่ฝากเบอร์มารอรับสายด้วยแล้วกันนะฮะทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรคนมีความหวังกันเนาะ นะครับอยากให้ความหวังสมหวังจริงๆนะครับอยากทุกท่านได้รถดีๆนะครับรับประกันซ่อม12 ปีนะครับเงื่อนไขดีที่สุดนะครับไม่มีตังดาวคุยกันได้ด้วย นะฮะโอเค รอรับสายนะครับ 4-5 เบอร์ที่ผมฝากมาเนาะนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับลาไปก่อนนะจ๊ะ ที่นี่คือเต็นท์กลางนาจ้าอ้าวพี่แอนขอบคุณมากๆเลยยังอุตส่าห์เด้งมาสุดท้ายจริงๆนะฮะลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกับผม มันเสี่ยงดวงอะว่าผมจะกลับมาไลฟ์เมื่อไหร่เนาะนะฮะวันนี้เต็นท์กลางนานะครับลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีครับ